สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับก็พบศิษยาภิบาลในวันอังคารที่ 2 เดือนมีนาคมนะครับก็ขอ ให้สันติสุขนะครับช่วงนี้เราต้องการ แล้วก็ความชื่นชมยินดีนะครับ อยู่และครอบครองจิตใจและความคิดของพวกเราทุกคนไว้ในพระเยซู ก็วันนี้เรากำลังก้าวเข้ามาใกล้ช่วงที่พระเยซูคริสต์จะต้องถูกจับและตรึงบนไม้กางเขนนะก่อน ที่พระองค์จะทรงนะครับ ประสบเกียรติกิจนั้นนะครับพระองค์ก็ใช้เวลากับสาวกและสอน กำชับและเตือนแล้วก็บอกสาวกหลายสิ่งด้วยกัน ในบทที่17นี้เป็นบทที่เป็นคำอธิษฐานของพระเยซู นะครับ ก็พระเยซูคริสต์เนี่ยในข้อที่1ทรงเงยแหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าสวรรค์ นะฟ้าและสวรรค์ก็พูดถึงพระองค์อธิษฐานต่อพระบิดา เบื้องบน และสิ่งที่พระองค์ได้อธิษฐานนี้เนี่ยก็มีทั้งหมด5ประการด้วยกันบางท่านอาจจะได้มากกว่านั้นนะครับแล้วในบทที่17นั้นก็เป็นบทที่ยาว แล้วก็ พวกเราอ่านก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดเราเข้าใจเท่าไหร่ก็ได้เข้าใจเท่านั้นก่อนที่จะอ่านแล้วก็ ดูฟังจากโน้ตของผมนะครับ พระเยซูอธิษฐานขอทั้งหมด5ประการด้วยกันประการที่1พระองค์ขอ ให้ได้รับเกียรตินะครับในโลกนี้คำว่าเกียรติในนี้หมายความว่าอย่างไร นะครับเกียรติในที่นี้หมายถึงพระราชกิจแห่งการไถ่โทษบาปที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงได้จัดทรงรับ นะ บนไม้กางเขนนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราได้เรียนรู้อะไรที่นี้พระเจ้าให้เกียรติเรา ไม่จำเป็นเสมอไปจะต้องเป็นการยกย่องหรือได้ เงินได้ทองได้ชื่อเสียงนะครับหรือได้สิ่งที่ดีๆเรามักจะคิดนะแต่เกียรตินั้นอาจจะเป็น นะครับถ้วยที่เต็มไปด้วยทำไมครับความขมขื่นความเจ็บปวดไม่ใช่อย่างที่พระเยซูนะแต่พระองค์ทรงรับนั้นก็เพื่อ มนุษย์นะครับโลกนั่นเอง ใน 1.1 นะเพื่อพระบุตรจะถวายเกียรติแด่พระบิดา เวลาเราได้เกียรติหรือพระเจ้าให้เกียรติเราพระเจ้ายกย่องเราพระเจ้าอวยพรเรา ให้เรามีชื่อเสียงมีเงินมีทองมีบ้านอย่าลืมนะครับอย่าลืมตัว ที่เราเองจะต้องใช้สิ่งที่พระเจ้าให้ และเกียรติที่พระเจ้าให้นั้นคืนให้กับพระองค์อย่า แย่งเกียรติของพระองค์เพราะนั่นเป็น ความ นะผิดที่นะครับ เราเองต้องระมัดระวัง ใน 1.2 นะครับเพื่อพระบุตรจะได้ประทานชีวิตนิรันดร์แก่มนุษย์อยู่ในข้อที่2นะ ก็ การตายของพระเยซู เป็นส่งผลทำให้ นะ มนุษย์พบกับความรอด พระเยซูสามารถ ที่จะประทานชีวิตนิรันดร์นั้นให้กับมนุษย์ เพราะพระองค์ตายไถ่โทษหรือรับโทษบาปแทนมนุษย์แล้ว แล้วในข้อที่2พูดต่อไปว่า คือเพราะเขาเองนี้เนี่ยรู้จักพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว และหมายถึงพระเจ้าองค์เที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักกับพระเยซูอยู่ในข้อที่3เราจะเห็นว่าในข้อที่2พระองค์ประทานชีวิตนิรันดร์โดยการตายของพระองค์แต่มนุษย์ต้องตอบสนอง ครับ มนุษย์ต้องแสดงออก นะครับในการรับพระคุณของพระเจ้าและการรับพระคุณของพระเจ้านั้นก็คือโดยที่ นะครับ มนุษย์จะต้องรู้จักและก็เชื่อใน พระเจ้า นะครับและยอมรับว่าพระเจ้านี้มีเพียงพระเจ้าองค์เดียวและพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ และรู้จักกับพระเยซูด้วย นะ เพราะฉะนั้น ผมคงไม่ลงดีเทลในรายละเอียดนะครับเนื่องจากเนื้อหาวันนี้เยอะ ในข้อ2ครับ พระองค์เนี่ยอธิษฐานขอให้ได้รับเกียรติร่วมกับพระบิดา อยู่ในข้อที่5นะเกียรติซึ่งข้าพระองค์มีนะตั้งแต่ก่อนสร้างโลกนี้หมายถึงอะไร หมายถึง ก่อนที่พระองค์ได้เสด็จลงมาในโลกนั้นพระองค์ทรงสถิตอยู่บนสวรรค์ และพระองค์ทำไมครับ ทรงเป็นพระเจ้า นะกับ พระเจ้าพระบิดา นะแต่พระองค์ลงมารับสภาพเป็นมนุษย์ในช่วงเวลาหนึ่งจำกัดและเมื่อพระองค์สำเร็จโทษการไถ่ นะบาป และพระองค์ก็เสด็จกลับขึ้นสู่สวรรค์รับการยกย่อง สถิตอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดานั่นคือสิ่งที่พระเยซูพูดถึง นะพระองค์จะได้รับเกียรตินั้น ดังกลับมาคืนอีกครั้งหนึ่ง นะครับอยู่กับพระเจ้าพระบิดาตลอดไป พี่น้องวันหนึ่งเราในอนาคต เมื่อเราเองรู้จักกับ พระเจ้าองค์เที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักกับพระเยซู เราก็จะได้ทำไมครับไปอยู่กับพระองค์ นะอยู่กับพระบิดาบนสวรรค์สถาน กับพระองค์ด้วยเพราะพระเยซูพูดในยอห์นบทที่14บอกว่าเราไปเพื่อจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่าน นะ ที่อยู่ของเรานี้บนสวรรค์มีที่อยู่มากมายพระองค์จะกลับมาแล้วก็รับเราไปอยู่กับพระองค์ ประการที่3กับพระองค์ขอการปกป้องสาวก เพื่อเขาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่ในข้อที่11นะครับ ขอทรงพิทักษ์รักษาเขาเพื่อเขาทั้งหลายจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พี่น้อง การที่สาวก จะคงอยู่ได้ รับ พันธกิจหรือพระราชกิจหรืองาน นะต่อ จากพระองค์เพื่อที่จะขยายการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าออกไปหรือความรอดเรื่องของพระเยซูออกไป หลังจากที่พระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วพวกสาวก จำเป็นมากที่จะต้องมีความเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นเป็นกุญแจ นะที่สำคัญมากที่นำ นะพระพรเนี่ยมาถึง พวกเขาพระเยซูอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้และพระองค์เนี่ยทรงเป็น บอกเราให้เรารู้ว่าเป็นนัยยะให้เรารู้ว่าคริสตจักรปัจจุบันนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ และคริสตจักรปัจจุบันนี้ขาดเรื่องนี้และปัญหาเรื่องของการ นะไม่เป็นหนึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในคริสตจักร เขาบอกว่าประเทศไม่สามารถคงอยู่ได้ถ้าไม่เป็นหนึ่งเดียว รัฐบาลนะครับก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ถ้าไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ครอบครัวนะครับก็ไม่สามารถ ดำรงอยู่ได้ถ้าสามีภรรยาไม่เป็นหนึ่งเดียวและคริสตจักรก็เช่นเดียวกัน พระเยซูพูดในข้อที่21ต่อนะครับ ใน 3.1 บอกว่าเหมือนพระเยซูเป็นหนึ่งกับพระบิดาเราลองคิดดูความเป็นหนึ่งเดียว นะพระองค์เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราเวลาพระองค์บอกให้เรารักเหมือนอย่างพระองค์ทรงรักนะเราเชื่อพระองค์นะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้องค์เดียวเหมือนอย่างที่เราเชื่อพระเยซู รู้จักพระบิดารู้จักพระองค์พระองค์กับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นั้นกำลังเป็นบอกกับพวกเรา ความเป็นหนึ่งเดียวที่พระเยซูมีกับพระบิดา เราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับ เราทำได้ยังไง ได้ครับ เราต้องเป็นทุกคนคริสเตียนจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูก่อน เราต้องมีชีวิตที่อยู่กับพระเยซู มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์ ผูกพันอยู่กับพระองค์เหมือนอย่างในยอห์นบทที่15เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูแล้ว เราก็สามารถที่จะเป็นหนึ่ง อันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ซึ่งกันและกันด้วยอันนี้เป็นคำอธิษฐาน ที่พระเยซูอธิษฐานและควรจะเป็นคำอธิษฐาน นะครับของศิษยาภิบาลที่มีต่อสมาชิกในคริสตจักรด้วยใน 3.2 เพื่อที่โลกจะได้รู้ว่าเห็นไหม แท้ที่จริงเพื่อโลกจะได้เชื่อ ว่า พวกเขาเป็นสาวกของพระองค์ ความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นคำพยานที่จะให้กับคนที่ไม่เชื่อได้มาพบกับความรอดในพระเจ้าและเป็นคำพยานที่ดัง และเป็นคำพยานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด คำอธิษฐานขอประการที่4ครับขอการปกป้องสาวกจากมารร้าย นะครับอยู่ในข้อที่15เพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นของโลกคำว่าโลกนี้หมายถึงมนุษย์โลกระบบสังคมของโลกชาวโลกที่มารร้ายนี้ครอบครองอยู่เพราะพระเยซูพูดก่อนหน้านี้ว่าพวกเขาเองจะทำไมครับจะถูก ข่มเหง ใช่ไหมครับ เรามีศัตรูพี่น้องคริสเตียนมีศัตรูคริสตจักรของพระเจ้าเป็นมีศัตรูและศัตรูของพวกเราไม่ใช่เป็นเพียงเนื้อหนังเท่านั้น แต่เป็นนะ เทพอิทธิเทพศักดิเทพ แล้วผู้ที่เป็นโลกของฝ่ายวิญญาณเราเอง นะครับจะต้องอธิษฐานและนี่เป็นสิ่งที่เราเองต้องอธิษฐานเสมอขอพระเจ้าปกป้องพวกเราจำได้คำอธิษฐานของพระเยซูขอทรงใช่ไหมอย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากสิ่งที่ ชั่วร้ายหรือแปลว่ามารร้าย นั่นเป็นคำอธิษฐานที่พวกเราพ่อแม่ควรอธิษฐานเผื่อลูกเป็นคำอธิษฐานที่พวกเราทุกคนควรจะอธิษฐานเผื่อคริสตจักรและโดยเฉพาะศิษยาภิบาลที่จะต้องอธิษฐานขอการปกป้อง พวกเราสมาชิกนะจากมารร้าย ประการสุดท้ายครับ คำอธิษฐานขอ ทรงชำระสาวกให้บริสุทธิ์ อยู่ในข้อที่17ขอทรงชำระเขาให้บริสุทธิ์ นะครับ คำว่าชำระบริสุทธิ์นะหรือ sanctification เป็นการขบวนการ ไม่ใช่กระทำครั้งเดียวจบแต่เป็นการขบวนการที่ทำอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวัน ชีวิตพวกเราที่เป็นสาวกเราจะต้องรับการล้างและชำระล้างเปลี่ยนแปลงใจจิตใจของพวกเราที่จะมีชีวิตที่เหมือนอย่างพระเยซูมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ได้อย่างไร ใน 5.1 ด้วยความจริง และพระวจนะของพระเจ้าก็คือความจริงพระเจ้าให้เครื่องมือ ที่จะล้างเรา นะครับ ล้างด้วย นะครับ ใจของเราเปลี่ยนแปลงเราก็คือด้วยพระวจนะเพราะคริสเตียนต้องอ่านพระวจนะคริสเตียนต้องอ่านพระคัมภีร์ผมอยากจะบอก ทุกครั้งที่อ่านพระคัมภีร์พระวจนะทรงฤทธิ์อำนาจ จะเปลี่ยนแปลงและสร้างชีวิตใหม่ให้ภายในเรา ใน 5.2 เพื่อเราจะได้สามารถถวายตัวเพื่อรับใช้พระเจ้าการที่เราจะรับใช้พระเจ้า เราจำเป็นที่จะต้องรับการเปลี่ยนแปลงก่อนเมื่อนั้นเราจะออกไปรับใช้พระเจ้า ได้เราไม่สามารถเป็นผู้รับใช้ที่ดีนะครับแล้วจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมานะครับ อยู่นั้นอยู่ทั้งหมดอยู่ในข้อที่17คำอธิษฐานที่พระเยซู ทรงอธิษฐาน มีทั้งหมด5ประการด้วยกันพระองค์ขอให้ได้รับเกียรติ นะครับ คือนะครับ พระราชกิจแห่งการไถ่ อะไรคือเกียรติที่พระเจ้าให้กับพวกเรา คือพันธกิจที่พระเจ้าให้เราทำในโลกนี้ นะครับ ขอที่สองพระองค์ขอรับเกียรติที่จะร่วมกับพระบิดา วันหนึ่งที่จะไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์อันนั้นยังไม่ถึงเวลาของเรา นะวันหนึ่งเราจะได้ไป ขอที่สามคือขอการปกป้องพวกเราเพื่อพวกเราจะได้เป็นน้ำหนึ่งใจอันเดียวกันขอฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อคริสตจักรที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันและ ขอที่สี่คือขอการปกป้องจากสิ่งที่ชั่วร้ายเรามีศัตรู และศัตรูของเรานี่มีกำลัง แต่คนที่มีกำลังมากกว่านั่นก็คือพระเยซูคริสต์ที่ทรงอยู่ในชีวิตของพวกเรา พระองค์พูดก่อนหน้านี้ จงชื่นใจเถอะเพราะเราได้ ชนะโลกแล้ว ข้อที่5ขอชำระ พวกเราให้บริสุทธิ์พวกเราจะต้อง ขอรับการชำระทุกๆวัน นะครับชีวิตของเราจะบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนพระเยซู ได้อย่างไรก็โดยการที่เราอ่านพระคำของพระเจ้านั่นเอง ขอพระเจ้าอวยพรสิ่งที่เราได้อ่านได้ฟังวันนี้ให้ทุกคนฟังอ่านแล้วเข้าใจ และเปิดใจออกรับเพื่อเราจะได้สามารถเติบโตขึ้นในความเชื่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน